ครับผม
แสดงว่าพอบริจาคไฟทั้งหมดหนึ่งพันบาทคุณน่า
ใช่ครับผมก็ตอนนี้กำลังถ่ายละครเรื่องวัยป่วนก๊วนล่าฝันช่องเจ็ดนะครับเป็นละครออกแนวซิทคอมแล้วก็วัยรุ่นแบบคลายเครียดครับ
ขอบคุณ สติ๊กยังไม่ออก
ขำๆมีมุก
อืมการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะ
ก็การถ่ายทำนะครับก็เป็นไปได้ด้วยดีคืออ่าละครเรื่องนี้เนี่ยทำโดยบริษัท ที วี Thunder นะครับซึ่งที่กอง ที วี Thunder ก็น่ารักมากทุกคนก็ใจดีแล้วก็จะแบบเวลาอย่างที่รุ่นพี่นักแสดงอะไรเงี้ยครับก็เจอพี่ปังพี่นุ่นอะไรเงี้ยก็จะแบบให้คำแนะนำเราอย่างดีเวลาเราแบบบางทีเราเล่นมุกไม่ทันเขาอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเราตอนแรกที่เกรงเนี่ยเพราะเราเป็นนักร้องนะครับไม่ใช่มาสายแสดงซะทีเดียวก็จะแบบเกรงๆพอมาเจอแบบเฮ้ยเขาใจดีเขาต้อนรับเราแล้วก็ให้คำแนะนำอะไร ผู้กำกับพี่เจี๊ยบเฉลียงเนี่ยก็ใจดีก็คือแบบเป็นเราทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น
ได้ไปเรียนการแสดงอะไร
อ่าก่อนที่จะได้มีโอกาสเล่นเรื่องนี้เนี่ยทางบริษัทค่ายค่ายเพลง True Fantasia ของผมเนี่ยส่งไปเรียน acting มาคอร์สหนึ่งครับกับครูจิตเวชครับก็ไปเรียนมาตอนนั้นก็ไปเรียนหลายคนนะครับเอห้าก็มี
วันนี้ไม่สอน ดาวดวงนี้เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาคุณไม่อาจจะสอนได้
มิกกี้มีพี่ปั๊มมีพี่โดมอะไรเงี้ยครับไปเรียนด้วยกัน
อะไรนะ อันนี้นะครับ
ตอนนี้ถ่ายทำไปกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อตอนนี้ถ่ายไปประมาณห้าหก
ตัว
ตอนครับโดยที่ตอนแรกช่วงแรกนี่จะล็อกไว้อย่างต่ำยี่สิบถึงยี่สิบห้าตอนก็อาจจะยังไม่ได้เยอะมากแต่ก็กำลังทยอยทยอยไปเรื่อยๆครับ
อีกใบหนึ่ง อ่า อันนี้ พอแล้ว
ติดใจงานแสดงหรือยังตอนนี้
ก็ตอนนี้นะครับก็เริ่มรู้สึกเขาเรียกว่าชินมากขึ้นน่ะคือตอนแรกเราแบบไม่คุ้นนะครับแบบ
เนี่ยครับอันเนี้ยครับ
งงๆที่มันจะมีกล้องคือทุกทีเราก็จับไมค์ร้องเพลงเสร็จก็เสร็จใช่ไหมครับอันนี้แบบมีกล้องแล้วแบบ
ไม่ใช่ อันนี้ อันหน้ายิ้มนี่ก็ขายดีเหมือนกันนะ
เราต้องกลับไปพอหมดพอหมดฉากปุ๊บคือ
คือหน้ายิ้มเนี่ย
ก็ไปดูบทฉาก
ข้างในมันอาจจะไม่ได้ยิ้มก็ได้นะครับ
ดูคิวดีๆแล้วก็เวลาเล่นทีก็แบบจองคิวทุกวันอย่างเงี้ยครับก็
อย่าดูอะไรจากภายนอกมากนะ
ช่วงแรกเหนื่อยแล้วก็ยังไม่ค่อยเคยชินเท่าไรแต่ว่าช่วงนี้ก็คือเริ่มรู้สึกแบบเออชินมากขึ้นเริ่มเข้าใจแล้วอ๋อเดี๋ยวเราจะได้พักแล้ว
อันนี้อะไร อ๋อ
สักหน่อยหนึ่งนะเราก็จะเริ่มรู้เรื่องหน้าแล้วเดี๋ยวต้องวิ่งไปซับหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เริ่มปรับตัวได้มากขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่ะโอเค ไอ้ มีใครช่วยน้องไหมเนี่ย
ก็ตอนนี้ที่เล่นไปส่วนใหญ่จะเป็นฉากชิลๆทั้งนั้นนะครับยังไม่มีแบบ
อ่ะถอยก่อนถอยก่อน เริ่มขึ้นเลย
ที่ต้องรับบทหนักขนาดแบบเศร้าร้องไห้หรือว่า love scene สุดๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแบบ
มีคนขอเพลงรักได้อีกนะครับ
เป็นละครวัยรุ่นก็จะเป็นเรื่องแบบวัยรุ่นเพื่อน
เพลงนี้เป็นเพลงที่ฮอตฮิตมากเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ
มีแบบ ความฝันด้านดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับเลยยังยังไม่มีอะไรที่น่าหนักใจมาก
ก็มันยังได้อีกได้อีกรักเธอได้อีกตั้งเยอะ
ที่รับเนี่ยเป็นตัวละครชื่อไม้ครับ
กี่ทีเธอ
เป็น
คอย
character เป็นคนเรียบร้อยสุภาพอ่อนโยนขี้อาย
ก็ยังจะให้ อีกให้ ฉันมีใจเกินร้อย
นะครับผมแล้วก็ เล่นคีย์บอร์ด
ยังมีใจ
เป็นคนแบบมีความฝันด้านดนตรีอยากที่จะมีวงดนตรี
มากมา ย อะไรอีกครับ
ที่ประสบความสำเร็จ
ขอเพลงด้วยไหม
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นพวกแบบใจดีเพื่อเพื่อนเพื่อนทะเลาะกันเราก็จะเป็นคนไปห้ามแล้วก็
ไม่มีขามา
เป็นคนแบบเนิร์ดหน่อย
อ่ะถอยก่อนถอยก่อน
ในเรื่องจะใส่แว่นด้วยแล้วก็แบบเป็นเด็กตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
ประมาณ
ดูไม่ห่างไกลจาก
คิดว่า
บุคลิกกับตัวตนเราใช่ไหม
ไม่เคยไม่เคยพูดเลย
ก็ อ่าไม่ห่างไกลก็คงไม่ถึงกับไกลลิบลิ่วครับก็ยังพอแบบได้อยู่สัมผัสได้เพราะแบบพี่เขาก็บอกว่าเขียนบทมาเนี่ยก็คือแบบ
ถามไปว่าฉัน เคยรู้เลย ก็ที่มองตาเธอให้
ให้ใกล้ใกล้นัทที่สุดอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาก็เห็นว่าเรื่องแรก
ดี ย่อมรู้คำตอ
เรื่องแรกก็จะได้แบบคุยง่าย
บ ก็คำถาม รักเราบ้างไหม
ต้องประกบกับพระเอกที่เหลืออีกสามคน
ได้แล้วเธอ
ครับ
กลัวจะเป็นการแย่งซีนแย่ง
ไม่แปลกใจ
<laughs> ไม่นะครับก็เพราะว่าคือมันเป็นเนื้อเรื่องแบบ
ถึงอย่างไร ฉันมีจิตใจ
สี่สี่คนเนี้ยจะเป็นเพื่อนกันที่เราแบบรัก
เหมือนกัน นี่เรากำลังร้องโดยไม่จ่ายค่าลิขสิทธิ์เลยนะครับงานนี้
กัน ก็เลยแบบ อ่าพวกเราก็
แล้วไม่มีสักคน
ไปไหนก็จะไปกันสี่อยู่แล้วแหละในฉากก็จะเห็นทั้งสี่คน
ที่มาสนใจ
ครับแต่ว่าเวลาจะมีเรื่องของแต่ละคนเนี่ยก็จะมี
ให้ เบี ยร์เธอไว้
เจาะไปก็จะมีหาทีมมาเข้ากัน
หมด ตู้เย็นออกอีกแล้
ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีการแย่งซีนอะไรครับก็จะมีทางผู้เขียนบท
ว ยินดีด้วยครับ สวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับ
เขียนไป เข้าทีมกันแล้วก็แบบต่างฝ่ายต่างสร้างความสนุกได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สนุกไหมครับสอยดาวสนุกไหมครับ จะเรียกว่าสอยดาวก็ดูแปลกๆนะเพราะว่า
ครับ
แดงเนี่ยต้องการ
มันไม่ใช่ดาว
ไม่ใช่ดาบ
ให้ ไปให้ดูนิดนึง
เป็นสอยกระดาษ
ครับ
ไม่ให้ดูว่าแน่นเกินไปหรือว่าดูบอบบางเกินไป
แล้วกันนะครับ แต่ว่าคราวนี้ผมพยายามโครงการ
ไม่อย่างนั้นทำให้
กรุงศรีห้าร้อย
ต่อ
อ๋อ
ล้านใจร้องเรียนนะครับ
ที่ไป
ก็คือ
อ่า
นี่นะครับ
ก็คือบอกเลยนะครับว่าไม่มีความไม่มีความจริงเลยเพราะว่า
ใบละสองร้อยบาทนะครับ
คือที่ที่ฟิตหุ่นหรือว่า
ขอคูปองด้วยครับขอบคุณครับ
ใส่ใจสุขภาพแล้วออกกำลังกายมากขึ้นเนี่ยคือ
นี่นะครับจิ้ม
ทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ออกจากบ้าน
ให้นักจิ้มหรือว่า
เอ เอฟ มาก็คือถ้าเกิดคนสังเกตเนี่ยหรือว่าแฟนคลับก็
อะไรครับ
เพราะฉัน
จะเห็นอยู่แล้วแหละว่า
หัวใจรูปไหนครับ
รู้ว่าเธอห่วงใย
ว่านัทแบบ ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วครับคือแบบออก
หัวไหนก็ได้ครับเอาเลย
รักและห่วงมากมายเช่นกัน
กำลังกายเรื่อยๆแล้วก็ที่ที่บริษัทอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยว Natthew ว่างก็เดี๋ยวก็จะไปฟิตเนสไปฟิตเนสอยู่แล้วคือ
จึงได้มาขอนำ
มันเป็น
เอาเลย
สักดาว
ที่ตัวผมเองครับไม่ไม่ได้ไม่ได้มีใครบีฟมาว่าให้ทำ
ให้เธอเก็บมันไม่นานเท่า
มีเนาะ
อยากที่จะแบบ
นั้
smart เพราะว่าตอน
นี่ถือว่าเป็น ปรากฏการณ์สอยดาวครั้งแรกในชีวิตของพี่
อยู่ในในบ้านเอ เอฟ รู้สึกว่าเคยขึ้นเวทีแล้ว
น เพลงเพลงประกอบ
พี่ไม่ต้องพูดอะไรเลย
ดูไม่ smart ดูดูแบบผอมไปอะไรเงี้ยครับอยากที่จะแบบดู smart ดูพลัง
คนเดินมาซื้อทยอย ซื้อคูปองเรื่อยๆจนมีนักร้องเพลงนั่นเอง
ก็เลยใส่ใจแล้วที่จะไปออกกำลังกาย
เอามีใครอยากช่วยกันน้องไหมครับ
โดยส่วนตัวกับทางคุณแดงก็คือ
ท้องทะเล และป่าเขายังเงาไกล
ทางคุณแดงเนี่ย ประชุมนักแสดงทางทางช่องเจ็ด
ฟ้าและเมฆมามอง
อยู่แล้วจะมีจัดเป็นทีม
อะไร
เห็น
มาแบบว่า
ดวงน้อย
แฟนคลับไม่ออกสื่อ
ประชุม อะไรเงี้ยครับแต่ว่าการเข้าไปคุยเอาไปเข้าไปคุยเรื่องเกี่ยวกับ
แดดที่ยังส่องแส งงามบนใบ
กฎระเบียบมากกว่าของช่องว่าเอ้ยเราต้องทำตัวให้ตรงเวลานะหรือว่าอะไรพวกนี้มากกว่าไม่ไม่ไม่ถึงกับแบบเจาะไปว่าเอ้ย
หญ้า ลมที่ยังพัดโช ย อ้าวดูเขาร้องเพลงหายไปกันหมดเลย มาช่วยกันสอยดาวหน่อยครับ
เพราะฉะนั้นก็คือ บอกกันเลยนะครับว่าไม่ไม่ได้ถูกบีฟมาแล้วก็ไม่ข่าวก็ไม่
มาผมให้ผมให้สาวไปหาแล้วนะครับเจอ เอาไหนครับเอาไหนครับคูปองนี้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับก็คือ ออกกำลังกายเองครับ
อันไหนลูก
ตอนนี้ที่ออกกำลังกายเองเนี่ย
แค่นั้นตัดนะครับ
ต้องส่วนอะไร
พี่นัทช่วยตัดเลยครับ
ก็คือออกกำลังกาย
น้องเขา
เดี๋ยวลำบากให้
น้องเขาตัด
คือจุดประสงค์เนี่ย
เขาตัด
ช่วย
ไม่ได้อยากกล้ามปูหรืออะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าอยากให้ใส่เสื้อผ้าเวลา
อันไหนครับ อันไหนวันคน
สีฟ้า
ขึ้นเวทีแล้วดู
ครับ
ดูสง่าดู smart นิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาอย่างเวลาเราเต้นอะไรเงี้ยคือเรายืนร้องเฉยๆระดับประมาณหนึ่งเสื้อผ้าอาจจะช่วยเราได้แต่ว่า
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ บัตรของเราคูปองเราเป็นคูปองที่เราตั้งใจผลิตมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับจะสังเกตได้ว่า
ทันทีที่ถ้าเกิดเราเต้นอะไรเงี้ย คือบุคลิกก็สำคัญถ้าเกิดเรา smart นิดนึงเราเต้นแข็งแรง
เขียนว่า
รู้สึกว่าเรา
บัตรรถนะครับเราทำเพื่องานสอยดาวโดยเฉพาะ
เต็มที่ครับ ครับ ก็อาชีพการงานด้วยครับ
เพื่องานนี้จริงๆนะครับก็ผลิตกันไม่เยอะ
ต้องแบบว่าเล่นกล้ามหรือแบบ
อะไรจ๊ะ
อะไรอย่างนี้ไหม
ก็ไปฟิตเนสคือก็จะมีเทรนเนอร์ครับคอยดูแลก็จะจ้างเทรนเนอร์ส่วนตัวว่าแบบ
นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ หมายความว่า
ก็ดู
จ๊ะ
เทรนเนอร์เขาจะได้ดูให้ให้สวยๆเพราะว่าบางทีเราเล่นเอง
คูปองด้านไหนครับ เอาพวงมาลัยหน่อยไม่ไม่เอาไม้สอยหน่อยนะ
เล่นผิดไปแล้วไม่สวยกลายเป็นแทนที่จะดู
สอยหน่อยสอยหน่อยอ่า
smart ดูอาจจะหลังค่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเทรนเนอร์ดูแล
ดี ขอให้ยิ้มแย้มได้รางวัลดีๆกลับบ้านไปนะครับ
ก็จะมี weight อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่
น้ำหนักขึ้นบ้างหรือยังครับ
โหขึ้นมาเยอะมากครับ
ประมาณ
คือถ้าถ้า
มาแล้วตอนนี้ท้องฟ้ากำลังเหงาหงอยนะครับไม่มีใครมาสอยดาว
ถ้าเกิดตอนอยู่ในบ้านเอ เอฟก็คือหนักห้าสิบเจ็ดจุดห้า
สองพันสองร้อยไม่ใช่สองพันสอง
ตอนนี้หนักหกสิบห้า ก็ขึ้นมาเยอะครับก็ออกกำลังกายมา
ราคายังไม่ตกลง
ของที่นั่นยังอยู่ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
อาทิตย์หนึ่งผมไปตั้ง
สองอันนะครับ
วิ่งสามสี่วันครับต่อสัปดาห์
อ่ะ อันไหนดี